สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีหนึ่งแล้วนะคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการหาปุ๋ยยังไงให้มันได้เยอะๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ถึงกับได้เยอะนะมันก็พอได้บ้างนะครับ ปกตินะครับการหาปุ๋ยนะครับมันก็จะได้จากตันๆใช่ไหม แต่ เดี๋ยวนี้ก็ยังได้จากตันๆเหมือนเดิมแต่จะได้น้อยลงหน่อยนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการหาปุ๋ยอีกหนึ่งวิธีนะเป็นวิธีง่ายๆนะครับอาจจะหาไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็น่าจะแก้ขัดช่วงนี้ไปก่อน เนื่องจากว่าตันๆเนี่ยเขาไม่ผลิตปุ๋ยให้เรานะครับ เวลาเราป้อนข้าวสาลีเนี่ยเขาไม่รับนะครับ ปกติสมัยก่อนนะครับการป้อนข้าวให้กับ ตันๆนะครับเขาจะได้ปุ๋ยนะข้าวสาลีนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันป้อนไม่ได้นะครับอันนี้คือผมพยายามป้อนแล้วนะครับเห็นไหม ก็ยังป้อนไม่ได้นะครับนี่จะมา หรือว่าจะลองให้เป็นเมล็ดข้าวดูนะครับ เมล็ดข้าวสาลีนะ อันนี้เมล็ดข้าวสาลีนะเห็นไหมไม่รับนะครับปรับเป็นโหมดการเล่นเลย เห็นไหม อันนี้คือเขาไม่รับนะครับ ก็ปกติตันๆก็ยังจะให้ปุ๋ยแบบอัตโนมัติอยู่นะครับในตอนนี้นะก็ยังให้ปุ๋ยอยู่นะครับแต่จะให้น้อยมากนะครับซึ่งคอกใหญ่ๆแบบเนี้ย ก็เท่าที่ผมเคยได้นะผมลองเลี้ยงมาประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วก็จะได้อยู่ราวๆสัก 3-4 ก้อนนะครับสำหรับปุ๋ยจากคอกนี้นะครับคอกใหญ่ๆนี้เลยนะ ก็อันนี้คือมันยังตัวเล็กอยู่นะครับ แล้วเราลองไปดูอีก2คอกที่เหลือที่ผมลองเลี้ยงดูนะครับ คอกนี้ก็ ให้ปุ๋ยอยู่นะอันนี้คือปุ๋ยจริงๆที่ได้จากตันๆนะครับ เห็นไหมจะได้2ก้อนนะ ไม่ได้เยอะเลยนะครับ คอกนี้ก็มีเยอะมากนะครับนี่ก็ไม่มีเลยนะ มันได้น้อยอ่ะผมไม่รู้นะว่าเป็นเพราะบั๊กหรือว่าเกมเขาตั้งใจที่จะนำระบบนี้ออกนะครับก็คือการป้อนข้าวให้กับหมูหรือว่าตันๆเนี่ยกินแล้วจะได้ปุ๋ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันป้อนไม่ได้เนาะผมก็จะมีมานำเสนออีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องบริโภคของเสียเองนะครับก็คือบริโภคพวกเนื้อไหม้แล้วก็คากิพิสดารนะครับก็จะได้เป็นปุ๋ยมาแทนแต่ก็จะต้องรอหน่อยแล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ติดสถานะนะครับ เราจะต้องมีสถานะท้องเสีย กินเนื้อตัวนี้นะครับคากิพิสดารนะครับซึ่งได้จากคนป่าเนาะแล้วก็ เนื้อที่เราปิ้งแล้วมันไหม้นะครับ เราก็กินนะครับ อันนี้คือไม่ติดสถานะนะครับกินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีสถานะท้องเสีย อันนี้ไม่ติด อันนี้ติดสถานะท้องเสียแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการหาปุ๋ยนะครับ แบบแก้ขัดไปก่อนเนาะ นี่เห็นไหมก็จะได้ปุ๋ยสัตว์มานะครับ ซึ่งก็จะเป็นอุนจิเรานี่แหละนะอันนี้ก็จะติดสถานะท้องเสียเหมือนกันนะครับสำหรับคากิพิสดาร เห็นไหมก็จะได้ปุ๋ยเหมือนกันนะครับ แต่บางทีเรากินไปเนี่ยก็จะไม่ติดสถานะเนาะ ลองดูนะครับติด 10 วินะครับ กินอาหารไม่ได้เมื่อสถานะโรคท้องร่วงสิ้นสุดลงตัวละครจะ สร้างปุ๋ยนะครับนี่แล้วก็วิ่งเร็วลดลง 25% นะครับ ไหนลองกินให้มันท้องเสียแล้วแปลงร่างเป็นกระต่ายดูหน่อยสิ ท้องเสียละแปลงร่างเป็นกระต่าย กระต่ายท้องเสีย แต่ก็ยังวิ่งเร็วอยู่นะครับ นี่ก็ยังได้ปุ๋ยเหมือนเดิมนะ กินไปเรื่อยๆนะครับนี่ท้องเสียละ ถ้าแปลงร่างเป็นกระต่าย ก็วิ่งเร็วเหมือนเดิม <laughs> สถานะลบ 25% ไม่มีผลนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ แค่มาแนะนำวิธีการหาปุ๋ยอีกหนึ่งวิธีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถหาจากตันๆได้เยอะแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่นิดหน่อยเนาะ ก็เลยใช้อีกหนึ่งวิธีก็คือการที่เราจะต้องบริโภคของเสียเองนะครับ เพื่อที่จะผลิตปุ๋ยขึ้นมานะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมมานำเสนอกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ